อีกส่วนหนึ่งของการดีไซน์เจ้า Gripen เนี่ยที่จะไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการออกแบบปีกแบบ canard delta wing นั่นเองนะครับ ปีกสามเหลี่ยมร่วมกับปีกเล็กข้างหน้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และมีส่วนสำคัญต่อสมรรถนะของเครื่องบิน Gripen นะครับ ไอ้เจ้าปีก canard ที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบเอาเท่เฉยๆนะครับทุกคน แต่มันถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลักการทางอากาศพลศาสตร์นะครับ ซึ่งไอ้มุมปะทะที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของเจ้า canard เนี่ยมันสามารถเพิ่มแรงยกในเวลาวิ่งขึ้น และช่วยเพิ่มแรงต้านในเวลาวิ่งลงจอดของเจ้า Gripen ได้ แถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันยังเพิ่มความคล่องตัวให้เจ้า Gripen ในเวลาบินนะครับ เมื่อนักบินทำการหักเลี้ยวตัวเครื่องหรือเปลี่ยนทิศทางเนี่ย เจ้า canard เนี่ยจะสร้างกระแสลมวนที่ไปพาดบนปีกหลัก ช่วยเพิ่มการยกตัวและรักษาการควบคุมที่มุมปะทะสูงๆทำให้เครื่องบินเนี่ยสามารถเลี้ยวในที่แคบและฉับไวได้ ส่วนเจ้าปีกหลักของเจ้า Gripen เนี่ยถูกดีไซน์แบบ delta wing นะครับ ซึ่งไอปีกแบบลักษณะนี้มีข้อดีก็คือประสิทธิภาพความเร็วที่สูง และมีพื้นที่ใต้ปีกที่กว้างช่วยสร้างแรงยก สามารถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงได้เยอะและอาวุธได้ปริมาณเยอะๆนั่นเอง และในส่วนความเร็วสูงสุดของเจ้า Gripen เนี่ยนะครับ มันสามารถทำได้ 2 มัคหรือราวๆ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดง่ายๆก็คือบินจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีนะครับ หรือว่าบินจากสุราษฎร์ธานีเนี่ยไปชายแดนกัมพูชาเนี่ยไม่ถึง 10 นาที